คำว่าเพิ่นให้ดำเนินเทพื้น กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์จุกุจุกคนเนาะเป็นทั้งพังลาวหรือพังไทยหรือต่างประเทศสไลด์ก็ขอกราบสบายดีเนาะโดยก่อนอื่นก็สไลด์ผักเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามสไลด์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะโดยสไลด์ก็ขอมกขอบใจได้ทับชมคลิปสไลด์แต่ต้นถึงจบแล้วก็บอกขามโฆษณาเนาะโดยมาพบพ่อกับสไลด์เมื่อนี้กับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยู่ในหมู่บ้านสายบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้สไลด์ก็จะไปถ่ายบรรยากาศบ้านเอ็ดทุกให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าทั้งสร้างเพิ่นเฮ็ดฮอดสายแล้วเพิ่นเนาะว่าทั้งสาวไร่ก็บ่ได้มาสามสี่มื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ทั้งสาวไร่ก็ บ่ได้มาอีดีรอพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดสายแล้วเนาะก็ตอนนี้สาวไร่จะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศบ้านเอ็ดทุกก่อนเนาะไปไปเบิ่งกันเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ ช่างสาวไร่ก็สิถ่ายบรรยากาศบ้านเอ็ดทุกให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก่อนเนาะ อ่าทางสไลด์ก็บ่ได้มาแต่โดนๆเนาะ มานี่ทางเฮือนไอ้ตุกเพิ่นเห็นฮอดสายแล้วเนาะ โอ้ย พาเตอ มานี่เฮือนไอ้ตุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลย สาบเรียบร้อยเนาะยังเหลือแต่เทพื้นบาดนี้ อ้าวเพิ่นสาบอยู่ข้างนอกพี่นี่เนาะ ข้างในคือสาบแล้วแล้วเนาะ โดยสำบายดีเด้อสร้างเด้อเนาะ โดยโอ้ โห มาสามสี่มือมานี่จะสาบข้างนอกเลยเนาะ โอ้ไวเลยเด้อ ก็คือข้างในแล้วเรียบร้อยเนาะ เหลือแต่ข้างนอก กินข้าวกินน้ำกันนะบ่ทั้งไอ้ช่าง
เออกินแล้ว
โดยเนาะไล่อย่างนอกกินตอนเที่ยง
เป็นอะไรได้ลาบซีน
โดยได้ทั้งรับซีนเนาะ
แม่นละ
สาบมื้อนี้แล้วว่ามื้อนี้น่ะ
แล้วแต่ข้างนอกแล้ว
โอ
แล้วแต่แล้วแต่ซ้ำนี่แหละ
้ อ๋อข้างนอกฮะ
มือนี่สิไปมือนี่สิเขาไปคันห่อข้างในก็คือสิได้ มือคือสิแล้ว
โอ้โดยเนาะ ก็เอาข้างนอกแล้วแล้วก็เข้าไปกันห้องข้างในเนาะ
แม่น
อ๋อเลยเลย แต่ข้างนอกนี่ยังเหลือเท่านี้บ่ข้างนอกอะ
แม่นเรือตัวนี้แหละ
โดย ก็คือฉาบแล้วเรียบร้อยเนาะ
แล้วก็แล้วข้างล่างก็แล้ว
อ๋อยังเหลือแต่ล้านเดียวนี่เนาะ
แม่น
โดย แล้วนี่คือว่าจะเข้าคันห้องเพิ่นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ดกั้นห้องเมียนเพิ่นน่ะ แล้วลายตนเอาบ่อยู่บ่ <laughs> ถ้าแต่ว่าขังนี้มันห่มเนาะ
แต่มันหอมเลย
โดย
มันบ่แดด
แบบขั้นห้องได้เรียบร้อยแล้วก็เทพื้นบ่บัดนี้
ยังทันว่า
ยังบ่ทันได้ว่ากันเนาะ โดย เอาให้มันแล้วเป็นขั้นเป็นตอนก่อนเนาะ เดี๋ยวจะคุยกันอีกที่นึงบ่ เดี๋ยวสาวไร่สีถ่ายบรรยากาศข้างในพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือว่าข้างนอกเพิ่นก็สาบอยู่นี่ก็แล้วเพิ่นว่า
สองทิศเต็มเลย
สองทิศแต่บอกมาอยู่นี่
พอดีแล้วแต่พอดีสองทิศเลย
แล้วนี่พอดีสองทิศเลยเนาะ
แม่นแล้วเบิดนี่
โดย
ติดต่อถึงโบก
อ๋อโดยขออนุญาตขึ้นชมข้างในเด้อเนาะ
เออเอาไปเบิ่งไป
โดยป้าข้างในเพิ่นกระสาบได้เรียบร้อยแล้วเพิ่นพี่น้องเห็นเนาะ อ๋อคักแล้วนี่ก็คือ สาบข้างนอกแล้วแล้วก็คือสิขั้นห้องเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ คือสิกั้นห้องนี่แหละเนาะ กั้นห้องนี่ห้องหนึงเพิ่นว่าเนาะก็คือสิกั้นห้องแล้วแล้วก็ เรื่องเทพื้นเทอย่างเดียวค่อยว่ากันอีกที่หนึงเพิ่นว่าเนาะ
เบิ่งสิมีหยังถามกัน
เบอร์หนึ่งได้
ได้หยัง
เบอร์หนึ่งได้อย่างเนาะที่
เบอร์หนึ่งก็ได้ขวดหนึ่ง
เบอร์หนึ่งก็ได้ขวดหนึ่ง โดยโอ้ทางในทางนี้ยังท่านได้ฉาบเนาะทางเนาะ
งานถ้าพอแล้ว
โอ้ทางนี้หาก่อแล้วเนาะ โดยฉาบข้างนอกก่อนนะ
เรื่องไปหาเรื่องคอนมัน ไปเบิ่งรถมันก่อนเนาะ เอาไปห่านได้พะ
อืม
เสียไปห่านได้รถ
เบิ่งก่อน อ่านก็บ่ได้คือเก่าเขา มันสิแพงเด้ มันจะใส่ล้อมันนะฮะ
ไปรอ
เดี๋ยวเขามาเบิ่งเอง มีช่างเขามาเบิ่งเพื่อนนะ ที่จะได้ดอกแล้วกัน อืมได้ใหม่นะโอ้โหผมหมด
ก็คือทั้งท่อของน้ำนี่ก็ชุบชุมเพิ่นแช่ชุมเจ้าบ่เอาลงนี่หรือว่าได้
ก็ <coughs> ยังยังบ่ทันอันนี้ก็
ยังบ่ฮู้อีกเนาะ โอ้โดย
น้ำเลยก็
ก็คือยังบ่ทันได้ขุดแล้วตัวนี้เนาะ
ยังได้แป้งไว้หนึ่ง
อ๋อโดยเนาะก็
แป้งแป้งอีกหน่อยหนึ่งก็เอาลงได้แล้ว
ทางห้องน้ำก็ยังบ่ทันได้แล้วปานใดเนาะ โดยก็ยังสิแปลงหน้าแปลงหยังมาอีกพ่อแม่พี่น้องเลย
แป้งอีกหนึงก็บ่พอลงได้
ก็คือบางปองนี่เพิ่นสิใช้ตะนางบ่
เออมันจะใช้ไม้ขึ้นนั่นนั่นใช้ไม้นิ้วเอา
โอ้ใช้ไม้นิ้วตีมันบ่
แม่น
โอ้เพราะว่าให้ปล่อยเป็นหูอากาศเนาะ
แม่นน่ะ
โดย มันก็ป้าเป็นห้องหนึงเนาะ แล้วก็ใส่ฟอมน้ำถูอีกบ่
แม่น
อ๋อ ก็คือยังบ่ละเอียดคักเนาะต้องเฮ็ดให้มันละเอียดกว่านี้
เดี๋ยวประมาณลงลงอยู่ตรง
เอาพอแห้งแล้วก็ค่อยปัดอีกบ่
เออ
โดย
ตามขั้นตอน
หลายขั้นตอนเนาะ
หลายขั้นตอน
เพื่อแล้วเพื่อเป็นเฮือนเป็นซ่านก็หลายขั้นตอน หากแต่ว่าทั้งลุงสร้างมาอยู่นี่ก็ โดนนะบ่ไล่โดนนะบ่ ค่าเฮ็ดมานี่ได้จักมือเลย
ตายสิบเอ็ดมื้อเลยเด้
สิบเอ็ดมือเลย โดย คืออยากสองทิศปลายเลยเนาะ
ยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอดบ่ทิศปลายเนาะ โดย
สองเจ็ดนี่นะ
ประมาณนี้เนาะ โดย ก็แล้วนี่ก็คำว่าเพิ่นให้ดำเนินเทพื้นก็สิได้เฮ็ดไปอีกบ่
จะเห็ดจะตีเพดานเฮือนอะไรมาส่ง
โอ้ตีเพลานเฮือนต้องทงบ่
แม่น
โดยเนาะ ทั้งสาวไล่กับสิปอยให้ทั้งลุงสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกไปก่อนเนาะให้พี่น้องไงเนาะกับเพิ่นก็อยากให้แล้วไว้เพิ่นน่ะเนาะ ทั้งสาวไล่สิถ่ายบรรยากาศเฮือนเอื้อยตุ๊กให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพียงซ้ำนี้ก่อนเนาะ โดยอาจังซั่นเฮาก็ตัวเมื่อแล้วทั้งลุงสร้างเด้อสำบายดีเด้อเนาะ โดยเนาะ แต่ทั้งลุงสร้างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกขมุกขมุมเพื่อนพี่น้องเลยเนาะก็อยากให้มันแล้วไว้เพิ่นว่า โดยก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้สาวไล่ขอตัวปิดคลิปก่อน คลิปหน้าพ่อกับสาวไล่เด้อเนาะ เลย ขอขอบมุกขอบใจที่ชมคลิปสาวไล่แต่ต้นถึงจบแล้วก็บอกขามโฆษณาเนาะโดยสาวไล่ไก่กาเข้ามาสำบายดี